สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ครูเอกมีเรื่อง นิดหน่อยนะครับขอนอกเรื่องนิดนึงก่อนจะเข้าสู่รีวิวเลขกลุ่มนี้คือครูเอกโดนแฮ็ก IG นะครับไม่รู้โดนยังไงแต่ว่าก็ไปสืบเสาะดูจากเว็บต่างๆแล้วก็จากสอบถามผู้รู้นะครับก็คือเหมือนช่วงนี้มันระบาด ก็ครูเอกก็กล่าวว่าที่เคยพูดไว้ว่าจะทำ บทความลง IG อ่ะก็ทำไปได้สักประมาณ10กว่าบทความแล้วก็คือดึงบทความจากเพจอ่ะนะครับมาสรุปย่อให้มันฟังให้มันอ่านง่ายๆหน่อยมาใส่ใน IG เผื่อใครเล่นนะครับทำไปได้ประมาณ30กว่าอัน <laughs> แล้วก็โดนแฮ็กเข้ามาคือมันมีคนมาโพสต์ของเราแล้วก็หายไปเลย เมื่อเช้าก็เอ๊ะทำไมเมื่อวานเราลบได้แต่วันนี้เราลบไม่ได้เหมือนกับแบบเราไม่ได้สามารถควบคุม IG เราได้อ่ะ นั่นแหละก็เลยลบออกไป <laughs> ก็มี IG ใหม่นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดเท่าไหร่ก็คือเหมือนก็มันก็พ่วงกันนั่นแหละนะครับแต่เดี๋ยวข้อติดตามก็เป็น kruakeforecast นั่นแหละครับแต่อันเก่าเนี่ยมันจะวักนะไปดูในเพจของครูเอกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้อันไหนใช้ได้นะครับเดี๋ยวใครที่ติดตาม IG อยู่นะก็ไปกดเอาออกได้นะครับก็อันเก่าใช้ไม่ได้ละ ใช้ได้แต่อันใหม่ <laughs> นะครับผมโอเค ก็วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มนะครับ เป็นเลขกลุ่ม2941นะครูเอกตั้งชื่อว่าตั้งใจสรรสร้างนะครับตั้งใจสรรสร้างจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับโอ้ กลุ่มเลขวันนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มี2992 4994แล้วก็1441จริงๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ครูเอกค่อนข้างชอบนะ ครูเอกค่อนข้างชอบเพราะว่ามันเป็นเลขที่ไม่สุดเกินไปแล้วก็ไม่ได้ผ่อนจนเกินไป อยู่กลางๆเป็นเลขอยู่กลางๆแต่ว่ามีผลเรื่องของการตั้งใจ พยายามจะทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าเวลาลงมือทำเนี่ยมักจะทำแบบได้หลากหลายวิธีแล้วก็ค่อยๆทำได้ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมแต่คราวนี้จะเป็นเจาะลึกยังไงเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับก่อนอื่นนอกจากเลขคู่นี้แล้วก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังที่กลุ่มเลข3ตัวก็294 492แล้วก็149941ได้นะครับครูเอกทำไว้หมดแล้วกลับไปดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเอกนะยิ่งดูเยอะๆคุยก็ยิ่งได้ตังค์นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเค 2491ครับตั้งใจสรรสร้างนะครับขอพูดถึงความตั้งใจก่อนก็คือ4ตัวหลักก่อนคนลงท้ายเลข1ครับลงท้ายเลข1นะครับตัวตนเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและก็แน่วแน่นี่คือข้อเด่น แต่ข้อเด่นมันก็แฝงด้วยแหละเพราะว่า1เนื่องจากว่าเป็นคนที่เวลาตั้งใจแล้วต้องได้แบบนั้น เพราะฉะนั้น เวลามีอะไรที่แบบเขา ไม่ได้ตั้งใจหรือเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะบอกทันทีว่าไม่เอา คือถ้ามุ่งเป้าไปทางไหนแล้วทางอื่นจะไม่เอาเลย แม้กระทั่งคือสมมุติว่าเรามีงานแล้วเราตั้งใจจะทำแบบเนี้ยให้มันสำเร็จแล้วมันไม่สำเร็จเขาจะไม่เปลี่ยนแนวนะเขาจะทำไปเรื่อยๆแบบทู่ซีทำอ่ะให้มันได้ ขอให้มันสำเร็จด้วยวิธีการนี้เท่านั้น เขาถึงจะยอมรับว่าเอ้ยเนี่ยเชื่อมั่นในความเชื่อมั่นมากๆบางทีก็มีนั่นแหละจุดด้อยตรงนี้คือมันยอมหักไม่ยอมงอ ประมาณนั้นอ่ะเสียก็เสียไปอะไรเงี้ยแพ้ก็แพ้ไป แต่จริงๆอะความตั้งใจอะไรก็ต้องอยากให้มันสำเร็จอยากให้มันได้ที่หนึ่งนั่นแหละแต่พอไม่ได้แล้วก็แบบ ไม่ยอมอ่ะ จะให้เปลี่ยนไปใช้วิธีคนอื่นอ่ะไม่เอาเนี่ย <laughs> ข้อด้อยนะครับเพราะนั้นเป็นคน50-50อ่ะเอากับไม่เอา แข็งพอสมควรไม่มีโอนอ่อนผ่อนตามอ่ะ ไม่มีโอนอ่อนผ่อนตามยังไงก็อย่างนั้นผมว่าแข็งพอสมควรนะครับสำหรับสายเลขหนึ่ง นี่คือจุดด้อยแล้วก็จุดเด่นของคนเลขนี้นะตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข4ก็เหมือนกับแบบเหมือนถึงจะเป็นคนที่ จิตใจแบบยอมแบบ ยอมหักไม่ยอมงอแล้วเนี่ยแต่ว่า พอสมมุติว่าเขาอยากจะคิดทำอะไรเขาตัดสินใจแล้วเขาจะทำสิ่งเนี้ยนะครับ แต่พอมาเป็นแนวคิดเขาเก่าแบบสมมุติว่าอยากทำสิ่งนี้แต่วิธีการที่เขาจะทำอ่ะ ไปในเส้นทางนี้แหละไปถนนสมมติว่าไปเดินทางไปเส้นนี้แหละไปเส้นนี้แหละไปจังหวัดนี้แหละ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะไปจังหวัดเนี้ยจะวิ่งนอกถนนไหม เขาอาจจะวิ่งในถนนเท่านั้น แต่ก็จะยังไปจังหวัดนี้แหละ นึกภาพออกใช่ไหมครับจะมีวิธีการของเขาเองจะ ถามว่าถ้าไปทางอื่นได้นอกจากเส้นทางหลักเนี่ยจะไปไหม สมมติว่านอกจากน้ำจะท่วมหรืออะไรเงี้ยยังไงก็จะไปน้ำท่วมบางทีก็ยังจะตรงไปนะก็จะไปเส้นเนี้ยไปอยู่แต่ถ้าถามว่าพอความเป็น41เนี่ยมันอาจจะแบบ ยังไงก็เป้าหมายที่เดิมอ่ะยังไงก็เป้าหมายที่เดิมงั้นขอแบบ วิธีการไหนก็ได้ที่ยังวิ่งอยู่ในถนนนะแต่ยังไงก็เป็นตรงนี้ได้ไหม แต่ก็ยังขับรถอยู่นะจะไม่เอาแบบนั่งเรือเจอน้ำท่วมแล้วนั่งเรือไม่เอาขอขับรถ อะไรประมาณนี้วิธีการมันจะมากขึ้นมันจะเหมือนจะดูซอฟต์ลงแต่จริงๆแล้วเนื่องจากว่าท้ายเป็นเลขหนึ่งเลยยังไงก็จะไปแบบนี้แล้วก็จะขับรถไปเท่านั้นอะไรประมาณนี้แต่วิธีการมันจะดูแบบเอ้ยโอเคมันมียืดหยุ่นไหมผมมองว่ามันก็ไม่ได้เชิงยืดหยุ่นมันแบบเหมือนกับแบบว่าเจออุปสรรคก็จริงแต่ว่า ก็จะพยายามปรับแนว ให้อยู่เส้นทางเดิมแหละแต่ว่าปรับแนวว่าเอ้ยขยับไปทางไหนได้บ้าง แต่ว่าคำว่าขยับไปทางไหนได้บ้างเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่เหมือน ผมว่ามันเหมือนการออกกฎอะ41อะมันเหมือนการออกกฎ แต่กฎนั้นอะสามารถยืดหยุ่นได้ไหมยืดหยุ่นในกฎได้ ยืดหยุ่นในกฎ นึกภาพออกไหมครับอย่างเช่นสมมติให้ใส่กางเกงขายาว กางเกงขายาวผ้าอะไร โอเคผ้าอะไรก็ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องเป็นกางเกงขายาวนะเพราะออกกฎมาแค่ว่ากางเกงขายาว แล้วต้องเป็นทรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะผ้าอะไร กางเกงขายาวสีอะไรสมมติว่าสีอะไรกางเกงขายาวนักเรียนต้องใส่กางเกงขายาวสีดำเท่านั้นแต่ผ้าอะไรล่ะ เขาไม่ได้จำกัดผ้าอะไรก็ได้ไม่เป็นไร ประมาณนั้น วิธีการของ41จะเป็นแบบนี้คือยืดหยุ่นในกฎ ยืดหยุ่นในกฎที่เป็นอยู่ ทำให้คนเลขเนี้ยเวลาทำอะไรความชัดเจนสูงแต่ก็มีทิศทางที่หรือแนวทางที่ค่อนข้างจะแบบโอเค ทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้พอได้หน่อยนะครับ แต่ว่าต้องไม่ออกนอกกฎนะ ยังเป็นกฎอยู่บางคนบอกโอ้โหนี่ขนาด41นะไม่ใช่เลข5ไม่ใช่เลข7ก็มีเยอะนะคือมันก็ไม่ตึงขนาดนั้นไงครับมันก็ไม่ได้ตึงแบบพวกเลข7เลข5แต่นี่คือมันมีความชัดเจนว่าต้องประมาณนี้ อย่างอื่นก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ คน41ก็เป็นคนข้างหัวแข็งหน่อยๆดีที่มันมีสีนิดนึง <laughs> แค่นั้นแหละนะครับโอเคตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9แต่คราวนี้พอได้ทางได้วิธีฐานแล้วได้ช่องที่มันนานแล้วเขาทำได้เขาเนี้ยเขาทำคล่อง คือถ้าเกิดว่าได้ทำในวิถีของเขาเขาไปเลยไปคล่องเลยทีนี้ปุ๊บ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 ไปเลย เหมือนคนตั้งหลักแล้วก็เนี่ยเหมือนบล็อกสตาร์ทอะ บล็อกสตาร์ทใช่ไหมก็มีบล็อกให้คุณวิ่ง100 เมตรอะ เสร็จปุ๊บมีบล็อกมีเส้นทางมีลู่ปุ๊บไปเลย <laughs> เป็นคนที่คิดแล้วทำเลยอะคิดแล้วทำเร็วอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะปุ๊บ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 หัวไว คิดแล้วทำเร็ว คือโอกาสเนี่ยมันมาจากความที่เขาคิดแล้วเขาทำวิธีการแบบ ก็วิ่งในลู่นั่นแหละแต่วิ่งสมมติว่าต้องวิ่งในลู่ตัวเองนะแต่แบบว่า มันอาจจะมีเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อให้แบบ balance ตัวอะไรอย่างเงี้ยได้แต่เขาจะไม่วิ่งลู่คนอื่น จะวิ่งลู่ตัวเอง <laughs> จะเร็วก็จะเร็วในลู่ฉันนี่แหละประมาณนั้นน่ะ ถือว่าอยู่ใน จะบอกว่าอยู่ในกรอบไหมเขาเป็นคนที่ก็ตีกรอบมาจากตัวเองแต่แรกตัวเลขท้ายเลขหนึ่งยิ่งกว่า5ยิ่งกว่า7อีกผมมองว่ามันชัดเจนอย่างนั้นอยู่แล้ว มันก็คิดแล้วไปแล้วก็ทำเร็วข้อดีนะก็คือมันปุ้ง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 ไปเลยไม่ช้าเป็นคนคิดเร็วมากนะครับคิดเร็วมากต้องปรับลงนิดนึงเพราะว่ามันก็จะแบบบางทีคนอื่นก็ตามไม่ค่อยทันนะครับ แต่คราวนี้ คิดแล้วได้ทำแต่ตอนทำเนี่ยสิมันเป็นเลข2ค่อนข้างจะจัดแจงวิธีการทำเช่น ผมเมื่อกี้หลายคนก็สังเกตว่าผมเป็นนักกีฬาหรือเปล่าอะไรๆเขาก็ถามว่าคุยต้องเป็นนักกีฬาเนี่ยคือสมัยก่อนก็เนี่ยแหละชอบก็เรียนด้าน กีฬามานั่นแหละครับ ก็เลยต้องยกตัวอย่างเกี่ยวกับกีฬาเยอะหน่อยสมมุติถ้าเป็นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง941เนี่ยเป็นการออกตัวแล้วก็วิ่งในลู่ใช่ไหม คราวนี้คนที่เป็นเรื่อง2คือเขาจัดระเบียบร่างกาย รู้จะต้องจัดยังไงท่าทางการวิ่งต้องยังไงเราเห็นเนี่ยเหมือนจะวิ่งเร็วๆนะแต่แบบโอ้โหทำไมการก้าวแต่ละก้าวหรือวิธีการวิ่งเขามันถึงเป็น ท่วงท่าที่พอเหมาะพอดีถ้าเป็นวิ่ง100 เมตรคนนี้ผมว่าวิ่งเร็ว เขาจัดระเบียบร่างกายดีอ่ะ คือมุ่งไปทางนี้แต่ว่าวิ่งวิ่งวิ่งวิธีการอ่ะ ถ้าเป็นวิธีการทำงานของคนทั่วไปคือจัดระเบียบการวิธีการทำงานที่ตัวเองต้องการได้ดี ค่อยๆคิดค่อยๆคือค่อยเวลาทำเนี่ยค่อยๆทำนะ แต่เวลาคิดเนี่ยมันมาละช่องแต่ละนี่ เหมือนกับแบบว่าให้งานไปแล้วแบบจะต้องทำไงเขาจะมองทำแล้วตัวเองต้องการยังไงปุ๊บแต่เวลาเขาทำเขารับงานมาปุ๊บเวลาเขาคิดปุ๊บเวลาเขานั่งทำเขาจะค่อยๆทำตามที่คิดอ่ะ มันจะเป็น step ของมันถึงจะคิดเร็วก็ตามแต่วิธีการทำเขามีการจัดระเบียบอยู่พอสมควรนะเวลาลงมือทำอะไร จะไม่ได้แบบรีบเหมือนหัวนะคือ ใครเคยเป็นไหมครับคิดเร็วก็จริงแต่เวลาทำอ่ะจะค่อยๆทำตามที่คิด จะไม่ได้รีบอ่ะ ตอนทำไม่รีบแต่ตอนคิดเนี่ยต้องคิดไว เพื่อให้มีโอกาสได้เข้าไปทำก่อน นี่คือจุดเด่นของคนเลข2 9 4นี่หัวคนก็ชอบนะ คือตัดสินใจไปเลยว่าจะทำอะไรแล้วไปค่อยๆทำเอาประมาณนั้น นะครับนี่คือ สี่ตัวหลังส่วนบุคลิกด้านหน้านะครับเป็นคนที่ ค่อนข้างจะนะครับค่อนข้างจะ เรียกว่ามีสไตล์การแต่งตัวของตัวเองแต่เห็นปุ๊บทีแรกก็ดูดีเลยล่ะดูดีแต่งตัวดีดูหน้าตา ยิ้มแย้มดีนะครับไม่ได้เป็นคนหน้าบึ้งตึงอะไรนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าสไตล์การแต่งตัวหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบไม่ได้เชิงแฟชั่นเท่าไหร่ เป็นปกติของเขาแหละแต่คราวเนี้ย เวลาที่เขาไปพูดคุยอะไรเขาเป็นคนที่พูดเร็วอ่ะ พูดเร็วพูดชัดอย่างนี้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  พูดเร็วพูดชัดแล้วอยากให้จบการสนทนาเร็วๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ การพูดเจรจาที่แบบต้องการให้มันจบเร็วๆอ่ะคนนี้ได้การเจรจาแบบจบเร็วอ่ะจบเร็วจบไวได้หลายๆคน คุยงานอะไรพวกเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นคนพูดเร็วอ่ะประมาณนั้นพูดเร็วแล้วพูดชัดเจนข้อดีมันชัดเจนแต่มันเร็ว <laughs> นั่นแหละคราวเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเอ๊ะบุคลิกแบบเนี้ยถึงแม้จะมี29อยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย มันช่วยให้ดู ซอฟลงบ้างไหม คือมันก็เหมือนเราเจอคนหน้าตาดีๆอ่ะ หน้าตาดีๆหล่อๆขาวๆสวยๆหรือว่าหน้าจิ้มลิ้มเงี้ยแต่เวลาคุยคุยเร็วมาก <laughs> คุยเร็วคุยแบบปุ๊บแต่ไม่ได้พูดดังนะพูดเร็ว ประมาณเนี้ย มันก็อาจจะบางคนอาจจะบุคลิกมันขัดกันไหมแต่บางทีก็ดูก็ดูหน้าหวานๆแต่ว่าพูดจามั่นใจดีมันแล้วแต่คนชอบเพราะนั้นเสน่ห์ตรงนี้อาจจะไม่ได้เชิงแบบดึงดูดมากมายอะไรแต่ถ้าใครชอบสไตล์แบบ น่ารักแบบกระตือรือร้นอ่ะโอเคจบแบบนี้ได้นะครับตอบโจทย์นะก็ด้านหน้าก็อาจจะดูไม่เด่นเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงแนวคิดและตัดใจด้านหลังผมคุยชอบนะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังสีตัวหน้ากับสีตัวท้ายนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินเป็นคนขยัน เงินมักจะมากับงานแล้วเขาหาได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบหาได้ทีละเยอะๆเงินมันมากับงานอ่ะยิ่งคุณขยันอ่ะงานเงินก็มาเรื่อยๆนะครับก็เต็ม10ให้สัก8ละกันวิธีการหานะครับส่วนการบริหารจัดการเนี่ยผมชอบนะเขาไม่ค่อยเป็นคนที่ใช้อะไรสุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่ก็คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ใช้เพราะตามธรรมชาติคนเลขหนึ่งท้ายแล้วใช้หรือไม่ใช้แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นการตัดสินใจในการบริหารจัดการการเงินถือว่าดีเต็ม10ให้9ภาพรวมให้ 8.5 เต็มที่นะอย่างขี้เละขี้เหร่ก็เพิ่มได้8แต่ถ้าถามว่าพื้นฐานก็แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับคนบางคนสตาร์ทเงินเดือนแค่นี้ก็ได้ประมาณนี้คือมันจะไม่ได้หวือหวาแต่มันจะได้ลักษณะของการบริหารจัดการการเงินที่ดี ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของการเงินส่วน เรื่องของความรักอันนี้อย่างที่บอกไปบุคลิกแบบนี้บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ถ้าปรับให้พูดช้านิดนึงคุยเฉพาะที่แบบคือเขาเป็นคนที่ เหมือนจะบางทีเห็นคิดเร็วเนี่ยบางทีก็อาจจะมองว่าเขาแบบเลือกอะไรหรือเปล่า จริงๆเขามีสเปคเพราะคนเลขหนึ่งเขาจะมีสเปคอยู่แล้วชอบหรือไม่ชอบเงี้ย ถ้าเขาบอกว่าชอบเราคืออาจจะได้คุยกันยาวๆแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกไม่ชอบคุณไม่ต้องไปตามจีบไม่มีทางมันจีบไม่ติดอยู่แล้ว เพราะเขามีสเปคในหัวอยู่แล้วต้องประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้ว41อ่ะกับ94อ่ะเขาไม่ได้เด่นเรื่องของการที่แบบจะต้องมาพี่นอกพี่เทาแต่29ก็จะมีแบบนิดหน่อยเปิดหน้ามาคุยได้พอคุยได้แต่เอาจริงๆเขาจะมีแบบสเปคในใจว่าคุยประมาณเนี้ยคนนี้ผ่านแล้วคนนี้ไม่ผ่านเขาจะคัดอยู่ในหัวเขาอยู่แหละ ถ้าจะจีบกันจริงๆนะครับก็อาจจะดูจีบยากนิดนึงแต่ถ้าเราอยู่ในสเปคเขาโอเคแน่นอนส่วนตัวเขาเองเนี่ย จะมีคู่เมื่อไหร่เนี่ยมันก็อยู่ที่วิธีการว่าเขาชอบ จะยิงไปทางไหนอ่ะเพราะนั้นความรักก็เลยแบบต้องเอาชัวร์เน้นแน่นอนมันแบบ ต้องใช่อ่ะถ้าไม่ใช่ก็ไม่เอาอะไรประมาณเนี้ย นะครับตามภาษาคนเลขหนึ่งท้ายเนาะอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอเข้ามาไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดต้องการคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลขกลุ่มนี้ก็สอบถามเข้ามาทางช่อง YouTube นะครับทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ แล้วก็ทางโทรศัพท์ทาง LINE ทางอะไรพวกครูเอกก็ทิ้งไว้ละถ้าใครอยากจะสนใจจะ สอบถามก็สอบถามเข้ามาได้แล้วก็ตอนนี้นะครับหนังสือเหลืออีก น่าจะไม่กี่เล่มละประมาณ8เล่มนะครับสามารถทักเข้ามาได้ทั้งทาง LINE ทั้งทางโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะ เพราะว่าก็จบทีเดียวเลยก็คือพอโอนเงินมาครูก็ส่งของเลย <laughs> นะครับแล้วก็มีไฟล์ให้ทักมาทางไหนผมก็ส่งให้ทางนั้นอ่ะถ้าทักมาทางเฟซก็ส่งให้ทางเฟซทักมาทาง LINE ก็ส่งให้ทาง LINE นะครับทักมาทางเพจก็ส่งให้ทางเพจนะครับคือมันจะมีไฟล์ส่งไฟล์เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแบบใส่ handy ได้อะไรเนาะไม่มีแฟลชได้อะไรไม่ต้องนะครับก็ส่งแล้วโหลดอะไรมันก็ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าถ้าเป็นตัวหนังสือเนี่ยก็จะส่งมาให้ที่บ้านนะครับตามที่อยู่ที่ให้มาก็ได้ทั้งไฟล์แล้วก็หนังสือนะครับก็ประมาณเหลือประมาณ8เล่มณเวลานี้นะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ